จริงหรือเปล่า ที่ คนโบราณนะครับ พูดว่า คนที่มีเส้นลายมือขาดเนี่ย มักจะตายโหงสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้นะครับเราพบกันอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการสอนดูลายมือ ง่ายๆได้ด้วยตัวเอง สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้นำความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ คนที่มีเส้นลายมือขาดนะฮะอยู่บนมือ นะบางคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาว่าคนที่มีเส้นลายมือขาดเนี่ย
มักจะตายโหง
นะฮะมันจริงหรือเปล่า สำหรับเส้นลายมือขาดเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะลองดูภาพประกอบนี้ มันคือเส้นที่ลากจากบริเวณ นะฮะ ปลายนิ้วก้อยนะครับพาดผ่านมือของเรามา จนถึงบริเวณ ช่วงของโคนนิ้วโป้ง นะตามภาพนี้เลย นะบางคนก็ขาดมือเดียว นะบางคนก็ขาดสองมือก็มีเส้นลายมือขาดเนี่ยนะครับมันมักจะ ติดตัวมาตั้งแต่เกิด มันไม่ใช่เส้นที่เกิดขึ้นใหม่ซึ่งคนโบราณเนี่ยมักจะพูดกันเสมอเลยว่ามักจะตายโหง นะบางคนก็บอกว่าเป็นคนที่มือหนักนะหมัดหนัก เป็นนักมวยในต่อยคนเนี่ยอาจจะถึงตายเลยหรือไปทะเลาะกับใครเนี่ยไปตบไปตีเขาเนี่ยนะครับอาจจะถึง เข้าโรงพยาบาลเลยก็ได้นะครับเป็นคนมือหนักซึ่งคนที่เส้นลายมือขาดเนี้ยนะครับไม่ได้มีกันมากมายนะตามสถิติแล้วเนี่ยคนที่มีเส้นลายมือขาดข้างเดียวเนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณ 10% แล้วก็คนที่ลายมือขาดทั้งสองข้างเลยเนี่ยนะครับมีเพียง 3-4% เท่านั้น ของคนทั่วไปนะครับสำหรับจริงๆเนี่ยนะครับคนที่เส้นลายมือขาดเนี่ย มันคือเส้นใจนะครับกับเส้นสมองเนี่ยมันอยู่รวมกันพูดง่ายๆคือเส้นใจเนี่ยบวกกับเส้นสมอง ทำให้ออกมาเป็นเส้นลายมือเส้นเนี้ย จริงๆแล้วนะคนที่ลักษณะแบบนี้นะฮะเขาจะเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็ว นะเป็นคนที่แบบ คิดปุ๊บปั๊บอะลุยเลย ไม่ชอบคอยอะไรทั้งสิ้นนะฮะหรือบางคนเนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่มีภาวะผู้นำเนี่ยสูงปี๊ดเลย นะฮะคิดรวดเร็วทำเลย อะไรที่ตัวเองชอบนะครับหรืออะไรที่ตัวเองถนัดตัวเองรักเนี่ย นะฮะเขาจะทำได้ดีมากๆเลย ถ้าเขาได้รับการฝึกฝนนะครับได้รับการศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่เขาชอบ เขาจะทำอะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมเลยไปได้ถึงจุดสูงสุดเลยทีเดียวนะครับน่าส่งเสริมถ้าลูกหลานใครมีเส้นแบบนี้นะฮะถ้าเขาชอบอะไรชอบดนตรี พาลูกพาบุตรหลานเนี่ยไปเรียนดนตรีนะครับเขาอาจจะไปได้ถึงระดับโลกก็ได้ใครชอบกีฬานะครับชอบเทนนิสชอบแบดมินตันชอบฟุตบอลนะฮะหาครู ที่มีความรู้ด้านนี้ไปสอนเขาเขาอาจจะไปได้ถึงในระดับโลกได้เช่นกันนะแต่ในทางกลับกัน คนที่มีลักษณะเช่นนี้นะเป็นคนตรงด้วย นะครับเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกไม่ค่อยอยู่ไม่ชอบให้ใครมาจู้จี้บังคับให้เขาทำอะไรในสิ่งที่เขาไม่ชอบ เขาจะทำก็ทำได้แต่เขาก็ฝืนได้ไม่นานสุดท้ายก็ต้องเลิกไปแต่ถามว่าทำไมคนโบราณถึงมักจะทักว่าคนที่ลายมือขาดเนี่ยมักจะตายโหง ก็เพราะว่านิสัยเขาเป็นคนแบบนี้นะฮะเขาเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็ว ขาดความรอบคอบ ขาดความระมัดระวังคือมุ่งมั่นตั้งใจสูงจนมากเกินไปนะฮะยกตัวอย่างเช่นกำลังขับรถอยู่ดีๆบนท้องถนนเนี่ย นะมีคนมาปาดหน้าปื๊ดปาดนะครับ คนที่มีลักษณะลายมือแบบนี้อาจจะเป็นคนไม่ยอมคนด้วยนะเราก็ขับรถ แข่งกับเขาซะเลยนี่แหละฮะมันก็เลยทำให้มีแนวโน้มที่จะเกิดอุบัติเหตุจนถึงขั้นเสียชีวิตก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ยอมใครแล้วคิดเร็วแบบชั่ววูบเพราะว่านิสัยของคนแบบนี้นะฮะเขาก็เป็นคนที่จริงจังสู้ไม่ถอยมุทะลุดุดันเพราะว่าสังเกตนะฮะเพราะว่าเส้นใจของเขาเนี่ยพุ่งออกมาจากเนินพิฆาตซะด้วยเนี่ยสัญลักษณ์คือแบบเลือดนักสู้เต็มเปี่ยมเลยสำหรับคนลายมือขาด จึงทำให้คนโบราณเนี่ย มักจะดูสถิติของคนลายมือขาดเนี่ยนะฮะมักจะตายโหงก็เพราะเหตุแบบนี้เนี่ยแหละครับ ยิ่งคนที่มีลายมือขาดสองข้างเนี่ยนะครับความเข้มข้นของเนื้อดวงของ นิสัยของเขาเนี่ยมันก็ยิ่งทวีคูณเป็น2เท่านะฮะแต่ถ้าในไปในทิศทางที่ผมบอกไปก็คือในสิ่งที่เขารักเขาชอบเนี่ยทำอะไรเนี่ยส่งเสริมไปเลยนะครับเขามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนเลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็สิ่งที่นำความรู้มาฝากท่านผู้ชมกันนะครับก็ เกิดแก่เจ็บตายนะครับมันเป็นเรื่องของวัฏจักรของธรรมชาติอยู่แล้วนะครับฟังแล้วเราก็ ศึกษาเป็นความรู้เอาไว้นะครับไม่ต้องไปเครียดใดๆมากมายนะฮะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับเพื่อที่เราจะนำคลิปดีๆมีความรู้ สำหรับเรื่องของการดูลายมือหรือหัตถศาสตร์เนี่ยนำมาฝากท่านที่ชื่นชอบนะครับต่อไปนะฮะเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่สวัสดีครับผม